อันนี้ก็เป็นระหว่างพักพักเบรกเหมือนประกาศไอ้นี่เลยอะสลากกินแบ่งรัฐบาล ปิดซองแล้วก็ใส่ไว้ด้วยกันนะคะเผื่อจะได้มาจับอีกหรือยังไงก็ว่ากัน ลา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  ต่อไปเป็นรอบของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ มันดีมันดีส่งชื่อมาเปล่า
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้
ไอ้น้องคนนี้เนี่ยมันชื่ออะไรนะ
ชื่อบอสค่ะ หรือว่าเรียกหมูป่าก็ได้ค่ะ
หมูป่านะคะ
หมูป่าค่ะ
ทำไมน้องถึงชื่อหมูป่าคะ
เพราะหนูน่ารักเหมือนหมูป่า
เออ
เอ้ยฟอนต์ขนาดนี้
ความความจริงแล้วคืออะไรคะทำเสียงให้ดู
ต้อง โชว์แล้วแหละฟอนต์
เมื่อกี้พี่ติ๊งน่าจะได้ยินนะคะ
แต่ที่ได้ยินไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
จริงเหรอ
เออ
ทุกคนอยากฟังอีกเหรอคะ
อยากค่ะ
งั้นเป็นหมูป่าไซเบรัมแล้วกันนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ไปอีกเหรอ อ่ะกลัวเลยก็ได้ เพื่อทุกคน
พี่ติ๊ก พอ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 
ฟอนครับพี่ก็พอจะได้อย่างงี้
พี่ติ๊กค่ะ
พี่เป็นหมูป่าตัวไซเล็กกว่า
ไซเล็กกว่าหนู
ไม่ได้
โอเคพี่ยอมน้องน้องจูเน่นะครับชุดแบบนี้เนี่ยเหมือนกับคนที่ไปวิจัยแมลง
โอ้ เหมาะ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 
มี
มีมี
มีพ็อปด้วย
น้องๆมีใครเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะไรกันบ้างไหมคะ
หนูเลี้ยงตัวเอง
เออ
เลี้ยงดีนะคะเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ก็คือหนูอยากรู้ว่าถ้ามี อี พี อี พี พิเศษแล้วแบบ เจ้าป่าเข้าเมืองกับสัตว์น้อยของเขา
เจ้าป่าเข้าเมืองกับสัตว์น้อยของเขา
หมายถึงพวกเราใช่ไหม
หมายถึงพวกเราค่ะถ้าพี่ติ๊กเปรียบพวกเราเป็นอะไรคะแต่ละคน
หนูเป็นแมวแล้วกันนะคะ
เชอปังเป็นแมวใช่ไหมคะ
ใช่เป็นสิงโตค่ะตระกูลแมว
เอ่อ เดี๋ยวนะเลี้ยงไม่ถูกแล้ว ฟอนต์ฟอนต์เป็นหมูป่าไปแล้วเพราะว่าทุกคนยกให้ฟอนต์เป็นหมูป่า
ค่ะค่ะ
น้องจูเน่อยากเป็นอะไรคะ
พี่ติ๊กว่าหนูหน้าเหมือนอะไรคะ
เคยเคยเอาเคยเคย
คือหน้าเหมือนอะไรพี่ไม่ไม่ทราบหรอกครับแต่รู้ว่าหนูหนูเอ่อสวยค่ะสวยค่ะสวยค่ะ
ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย
ทำไมหนูไม่เห็นโดนอย่างนี้ หนูโดนเล่นเป็นหมูป่า
เฮ้ยเฮ้ย มันเล่นได้เป็นมันเล่นได้แบบนานๆที เล่นทุกคนไม่ได้แบบนี้
อ้าวแสดงว่าหนูต่อจูเน่หนูก็ไม่ได้ได้เลยดีๆแง่เลย
มันอาจจะมีสวยกว่าก็ได้ไง แต่เอางี้ตอบกลางๆว่าสวยทุกคนอ่าค่ะ
ก็ พี่ทั้งสามคนจะได้ของรางวัลนะคะ จากหนูเอง
โอ้ คนเลยจริงๆได้ทุกคนเลย แล้วนางฟ้าค่ะนางฟ้าได้
ได้ไหมคะได้เหรอฟ้าไม่ได้
อ้าวแรงมากแรงมากแล้วมาทำไมเนี่ย
มาช่วยเราไง นี่
ก็คือประเด็นคือเราแต่งหน้ากันเสร็จก่อนมีกูโมงนะ ก็คือพร้อมขึ้นโชว์ก่อนมีกูโมงอีก
พร้อมขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงแล้ว
รีบมากค่ะ เล่นเหรอคะ
ยังไม่รู้อีกเหรอคะ อันนี้ให้นางฟ้า
โอ้
แม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
ของขวัญให้เราบ้างอ่ะ
โอ้โห
อันเนี้ย คือต้องหารครึ่งด้วยนะ คุณใครเขาขี้น้อยใจนะไม่รู้หรอ
อ้าว
เล่นอยู่เลยอ่ะหมดแล้วหรอ
หมดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเรามาคุยกับทีมแรกก่อนเลยนะครับ ทั้งสี่ท่านนี่กินอะไรถึงได้สวยน่ารักแบบนี้
ก็ชอบสั่ง Grab อะค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกเยอะมากๆเลย
โอ้ยพูดจาถูกใจอ่ะอ่ะ เอาไปก่อน ยี่สิบ คะแนน
ผมก็สั่งแกร็บ
นี่คุณคุณสั่งแกร็บเหมือนกันนะ
เหมือนกันมีให้เลือกเยอะมาก
หูดีใจด้วยดีใจด้วย ดีใจด้วยดีใจด้วย
ก็ไม่รู้มันคืออะไรที่แล้วมามันคืออะไร
คุณจะต้องแต่งตัว เหมือนกับพนักงาน Grab Food ครับ นี่
เหมือนอันเนี้ยพวกเวลาแกร็บเดี๋ยวนี้เขาเอาเมียไปด้วยอ่ะ ใช่ แล้วเมียก็ไปร้านนี้ไปร้านนี้เออเออ
คุณจะอยู่เอาชุดของพนักงาน Grab Food มา
สวยมาก
คนที่ไม่ใช่อย่างฉันมีแต่เพียงคำเดียว
โอ้โหมีความสุขจังเลยอ่ะ ไม่อยากให้เกมเริ่มเลย พร้อม ลูกหลานทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ผมให้คะแนนเขาไป ยี่สิบ เขานำไปก่อน เพราะฉะนั้นมันจะไม่แฟร์ ผมให้พวกคุณ ยี่สิบ คะแนนเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักฝรั่ง
ส่วนทางนี้เออเอาไปร้อยหนึ่งเอาไปร้อยหนึ่ง ชัดเจน
ดูหน้าเพื่อนผมหน่อย
ก็ไม่รู้มันคืออะไรที่แล้วมามันคืออะไร
บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้บ้านเรา คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมมันเป็นปัญหาเวลาคุณนึกเมนูออกนะว่ามันชื่ออะไรแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ร้านไหนเคยไหม
อะไรอะ
อะไรอะนี่อยู่เฉยๆพี่ขอโทษทิ้งให้น้องมันนั่งอยู่ตรงนี้พี่ขอโทษจริงเอาไปให้อีกร้อยคะแนนเอาไปให้อีกร้อยคะแนน
เขาไม่ได้เล่นนะ
เขาไม่ได้เล่นเอาเก็บไว้ก่อนสะสมไว้เฮ้ยไม่มีเตรียมอะไรทั้งนั้นเลยคุณมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอ้โห BNK48 ตอนนี้มีคะแนนเท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้า
นับนี่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
อันนี้มีอยู่สองร้อยยี่สิบค่ะ
เอาลงเลยชนะไปเลยก็ได้เข้าไปเลยได้สี่หมื่น
เอาไปเลยสี่หมื่นอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครปิดไฟเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยถอดแว่นดิ
ถอดแว่น
อ่ะคุณเป้แนะนำตัวก่อนเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะต้องพูดดังอยู่ปะ
ไม่แล้วแล้ว
โอ้ยเสียงอะไรทางนั้น
สวัสดีค่ะบุ๊กเป้ BNK สี่สิบแปดค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับอ่ะคนต่อไปครับผมคนต่อไป
คุณเป้ไม่อยู่
คุณเป้ไปอยู่แล้ว
ฟอนลูกสาวกำนันที่สวยที่สุดใน
ข้างหลังเริ่ม
เอาแล้วโอ้เขามีชื่อเอาแล้วเอาแล้วคนมีชื่อผมมีผมมีเอาแล้วเอาแล้ว
คุณมีเหรอ
ผมมี
เขาว่าเราอ่ะควรหนีไป บางที นั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ คิดชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะมิวนิค่ะ ก็คุณพ่อหน่อเนาะลูกสาวเลยออกมาสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมกันก่อนด้วยเคยชื่อเตรียมกันก่อนด้วย
หน้าพ่อคือแบบ
หน้าพ่อลูกสาวกำนันลูกสาวกำนัน
โอ้ยก็เลยเป็นพ่อลูกผมลูกผมดูมีไว้หนวดดีกว่าดูมีไว้หนวดคนจีบเยอะคนนี้ วันนี้นะคะ เราจะมาโชว์ทักษะความเป็นแม่บ้านแม่เรือน
ครับผม
ความเป็นคนไทย
ทำไมพูดไม่ชัด คนไทยทำไมพูดไม่ชัด
นั่นแหละค่ะเราจะมาทำกระทงกันโดยแบ่งเป็นกลุ่ม
โอเค
ครับผม
พอจับแล้วเราเชื่อว่าคู่น้ำหนึ่งจะมีดี เป็นเราน้ำหนึ่งมิวนิก
อ่า
ส่วนฟอนต์คู่กับปาหวานนะคะ
คู่หูพี่ร้านสิบเจ็ดกับน้องร้านสิบแปดครับผม
มีเวลากำหนดไหมคะ
โอ้หมดบ่อยจัง
สิบห้านาที เย้
วางมือจ้า
ต้องเชิญชิม
present อะ
present
present ด้วย
อ่ะทำไมถึงมีตัวนี้คะ
เพราะว่านี่คือตัวแทนของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเอ่อสมปุ้ยค่ะ
ไปตั้งชื่อให้เขาด้วย
ชื่อดีกว่านี้ไม่ได้หรอ
เฮ้ยมันมีที่มา
ยังไงคะ
สมนุ้ยใช่ป่ะ
อ่า
ปูเป้ไงบวกกันเป็นสมปุ้ยกระทงของสมปุ้ย
ใช่อันนี้เป็นน้องคนนี้เป็นตัวแทนของเรานะคะ แล้วก็มีกังหันนี้เป็นตัวนำทางนะคะลมพัดไปทางไหนเราก็ไปทางนั้น
เหมาะกับเพลงหมื่นเส้นทาง
แล้วมันช่วยเขา present ทำไมน่ะ
มามามาแกงนี้แกงนี้อ่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะคน
ทำไมกองเชียร์เยอะคะไม่เสียงดัง
เราไม่ต้องพูดมากเลยค่ะ มันแบบว่าเจ็บคอมาก
เอายาอมไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ มีอยู่ในกระเป๋า
ทำไมมันโยกเยก
เพราะอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนเหลือให้ดิฉัน ดิฉันก็สามารถเอามา adapt ให้มันกลายเป็นกระทงที่สวยงามแบบคนทำได้
ทำไมกองเชียร์เยอะเลยอ่ะหันหลังได้ไหมคะ
หันหลังให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
หันหลังไม่ได้เลย
คุณกรรมการไปตองโรยหน้าดาวเรืองโรยหน้า
ได้เลยค่ะ
การตัดสินของเรา
ค่ะ
เที่ยงธรรมที่สุด
ยังไงคะ
โอ้
ไม่เที่ยงธรรมเลย
พี่ตะวันละนอนเลยนอนลอยเลยกระทงของเราเป็นกระทงยุคใหม่นะไม่เห็นหรอ
เนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าวัดจากผู้ชมนะคะส่งเสียงกรี๊ดให้กับเรา รู้เลยนะคะว่าแพ้แน่นอน
กลุ่มแรกของคุณเชิญค่ะ
ขอความยุติธรรมด้วยนะคะ
ขอความยุติธรรมด้วย
งั้นให้กลุ่มนี้กลุ่มแรกไหมในเมื่อเสียงเขาเยอะกว่า
ใช่
ก็ก็อยากจะพูด
ใจทัน
ก็อยากจะพูดคำสุดท้ายว่ากระทงก็อาจจะหลงทางได้แต่หนูอะหลงทุกคนนะ
นุ้ย
เอาแล้วไง
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
เก็บด้วยเก็บด้วยเก็บด้วย
อะไรคือเราทำไมนะต้อง present หรอ ก็ present ไปแล้วเมื่อกี้
ขอเสียง
เสียง
ไม่กรีดให้เราอยู่แล้ว
ใช่
บ้าจะกินให้เยอะกว่าเราก็ได้
เด็ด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 
เราเรารวมทีมกันดีกว่าคนอยู่ข้างบนไม่ขายเข้าใจคนข้างล่าง
หรือว่าเราจะต่อกันไหมต่อกันเป็น
เรารวมทีม
เรารวมทีม
รวมทีม
เดี๋ยว เรามีสโลแกน
โอเค
สโลแกน
มา
ถ้าอยากให้รักของเราอยู่ยงคงกระพัน ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
อะไรอ่ะกรีดให้ตัวเองคืออะไรอ่ะ
กระทงสวยจังอยากถ่ายรูป
ทำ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 
อะไรเนี่ย
เฮ้ย ได้เวลามอบรางวัลแล้วเหรอเนี่ย อะไรนะคะ
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่ด้วย เอาใหม่ด้วยเขาขอใหม่ให้ขอเสียงใหม่อ่ะอ่ะอ่ะแล้ว
คุณต้องการอะไรจากผมอีกคะ
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ้ารอบนี้ไม่ดังนะ
อ๋อมิวนิกมิวนิกจะไม่หลีกมิวแล้วนะจ๊ะ
จะไม่หลีกมิวนะ
จะไม่หลีกเรานะงั้น พ่อแม่พี่น้องครับ
ว้
ว้ายนะครับอ่ะหนึ่งสองสาม
ขอเสียงหน่อยค่ะ ต้องพูดด้วย
อ่ะของหนูก่อน
จบเลยจบกระทงเลยมันจบเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม เหมือนอะไรอ่ะ ที่ฉันขอไม่มีที่มิวนิกอ่ะโอเคมา ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ
แล้วเขาต้องให้เราเป็นขวัญใจตู้ปลาแน่เลย
ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ
นี่หนูได้ยินเสียงกรี๊ดจากทางบ้านดังมากเลย
กดหัวใจให้ชื่อเราด้วยค่ะช่วยให้เกียรติดอกไม้ ก็วันนี้เราทำกระทงกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะก็จะมาขายของกันบ้างอ่าแจกของแต่ละคนและให้ทำท่าดีกว่าเนาะ เริ่มเลยค่ะมาค่ะคุณแล้วอะค่ะ
จ้าจ้า เป็นสติ๊กเกอร์ของเพลงค่ะ ก็แค่แค่นี้แล้วให้พูดอะไรต่อ
เป็นท่าอะไรท่า
เป็นท่ายิง mix ค่ะ มายิงมายิง mix กัน
แล้วก็มีไฟ
ใช่ มีไฟขึ้นเป็นการยิง mix แบบเร่าร้อนนะคะ
เร่าร้อนมาก
ใช่ค่ะ มีระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มจ้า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 อย่างนี้เออ แต่ว่าก็ยิง mix กันแบบระวังระวังนะคะ อย่าไปฟาดหัวคนข้างหน้านะ
มา
เออของหนูเป็นคึกคักยิกยักค่ะ เอาตัวหนูก็ไม่เข้าใจ หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่ายังไง อาจจะเหมือนแบบบางทีเรากำลังสนุกก็แบบคึกคักยิกยักอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ถ้าใครแบบว่ารักหรือชอบหนูก็ส่งสติกเกอร์นี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีคำว่ายิกยักอยู่
คนหน้าตู้ช่วยให้ความยุติธรรมกับ member
ได้ค่ะ กลับบ้านเถอะพวกเรา กลับบ้าน
สวัสดีค่ะทุกคน ใครมาเคาะประตู ใครมา คณิงคณิงมา มา สวัสดีค่ะก็คือคณิง ซี เจ โฟร์ตี้เจ้า ชุดนอน ชุดนอนคณิงเหรอนั่นสีชมพู ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ผ้าห่มของฉันตั้งหาก
โมโม่คือใคร
นู่น ตัวชมพูชมพู
สองคน
เอาปากกา
ไม่ปากกาหนูหมดดิสอหนูหมด จะต้องทำ
เธอเป็นคนแรกที่ได้จับโมโม่เนี่ย
แชมพูยังไม่เคยจับเลยเหรอ
ใช่
โอ้แชมพูพี่มามิงไม่ยอมให้เธอจับโมโม่เลย
คันนิ้งล้างมือยัง
ล้างแล้วล้างแล้วโมโม่เป็นสีดำแน่นอนทุกคน
ไม่
วันนี้ไม่ได้เตรียมเลยอ่ะวันนี้หนู
วันนี้ไม่ได้เตรียมเลย แต่มาแล้วใช่ไหม หัวหัวหัวเราะแบบ
นะแชมพู
หัวเราะแบบแชมพูแบบแบบ แบบอะไรนะโลมาปลาโลมา
ใช่เหรอ
ใช่
เปิดเสียงปลาโลมา
ทำหน้าแบบน่ากลัวที่สุดหน่อยค่ะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นพี่มามิงน่ารัก
โอ้ยน่ากลัวเมื่อกี้เสียงน่ากลัวมาก มามิงขอหัวใจดวงโตๆหน่อยค่ะ
เป็นหน้ามาที่ดี
ฝากบอกรักคณิ้งหน่อยจ้า รักนะจ้าคณิ้งรักนะจ้ารักนะจ้ารักนะจ้า
사랑인가요? 그대 나와 같다면 시작인가요?
เขาฝากบอกมา ฝากบอกแชมพูไปอาบน้ำถ้าฝากบอกก็ไปบอกในไลฟ์เลยค่ะ มอมอทำไมวันนี้น่ารักอู้
น่ารักทุกวันอยู่แล้วตั้งหาก
เก่งค่ะนิ้งเฮ้ยมอมอ
โมโม่ไม่หลอก ทำอะไร
เอียง
อะไรนะ รู้เยอะแล้วดู ไปละไป
บายบายจ้า
บ๊ายบาย
บายบายฝันดี
อันนี้ไม่เอาค่ะ
รุ่นพี่วีมีเจ้าของยังคะ เจ้าของอะไรเอ่ย
อันนี้หนักกว่า
โมโม่หยุดไลฟ์เพราะว่ามามิงขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะรุ่นพี่วี เราเคยเจอกันหรือเปล่า โอ้ยเขินพี่วี ดูโมโม่ไปเลย มาทักทายดูทักทาย
สวัสดีค่ะ
รุ่นพี่วีอยู่ไหม
เอ้ยไม่ใช่แชมพูสิ เอ้ยไม่ใช่แชมพูสิ เอ้ยไม่ใช่แชมพูสิ
แชมพูไม่เคยจับเลย
ใช่ เธอเป็นคนแรกที่ได้จับโมโม่ละเอียด เอ้ยไม่ใช่แชมพูสิ มามิง ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ ทำไมโมโม โมโมพูด โมโมอยู่ไหน อุ้ย ได้จับโมโมแล้ว ขอโทษจริงว้าว หนูได้จับโมโมแล้วค่ะทุกคนอุ้ยสวัสดีค่ะรุ่นพี่วีทำไมเดี๋ยวนี้น่ารักจังค่ะ โว้ ไปแล้วกลับบ้าน
Thank you, mommy.
Three, two, one, go! 普通に
ダメ。
セクシーに
ダメ。
機械みたいに
ダメ。
可愛く
ダメ。
ショタボで
ダメだよ。
โอ้โห โอ้โห หน้าตัวเองเหมือนมีความรัก
ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้ว